สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของ indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถทำกำไรในตลาดได้ แล้วหาจุดที่เป็นจุดปลายไส้สำหรับการเข้าออเดอร์ได้แบบค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของการดู FVG FVG ก็คือเป็นตัวช่องว่างระหว่างราคานะครับ ราคาของอะไรครับ ราคาที่เป็นแนวรับตรงนี้เนี่ยครับนี่ครับ เส้นแนวรับพวกนี้ครับเรียกว่าเส้น FVG นะครับFVG นะครับ ก็คือเป็นเหมือน gap หรือช่องว่างของราคา โดยการทำโซนแบบนี้ขึ้นมาได้ เราต้องรู้แล้วก็หาวิธีที่เราจะเขียนขึ้นมาได้นะครับ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมจะให้ทุกคนนะครับทั้งมือใหม่และก็มือเก่านะ สามารถเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องมากังวลว่าเราจะเขียนผิดหรือเขียนถูก ไม่ต้องกลัวว่าจะเขียนผิดหรือเขียนถูกนะครับ เราสามารถที่จะรู้เลยว่าตรงไหนที่เป็นช่องว่างราคาที่เป็น FVG แบบนี้นะครับ ที่เขาจะเอาไว้ทำอะไรครับ ปกติแล้วตรง gap ราคาพวกนี้ครับจะมีการลงมาเติมไส้นะลงมาเติมเต็มตัวออเดอร์ทุกครั้งครับแทบจะทุกครั้งแต่จังหวะนี้ยังลงมาไม่ถึงเห็นไหมครับสังเกตว่าเขาจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ครับดูว่าจังหวะนี้จังหวะไหนที่เขาจะลงมาเติมเต็มตรงนี้ครับแล้วจะเปลี่ยนทิศทางหรือว่าจะลงต่ออันนั้นคือดูที่ทิศทางของตลาดวันนี้เรามาดูเทคนิคการใช้งาน FVG แบบง่ายๆนะครับเราก็จะใช้ร่วมกับตัว EMA แล้วก็ใช้ตัว Support Resistance ของเราที่เป็นตัว manual อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีทั้งหมดนะครับ ส่วน FVG เองเราจะเอามาจากไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับขออนุญาตลบตัวนี้ก่อนนะครับยังลบผมที่ไหนเนี่ยขออนุญาตหายางลบก่อนนะครับขอลบก่อนโอเคโอเคเรียบร้อยครับ เราจะทำการเปิดตัว indicator ขึ้นมานะครับ ที่ชื่อว่า Fair Value Gap จาก Lexlico นะครับ คนดู 9 จุด คนที่เอาไปใช้นะครับ 9K นะ ก็ได้ตัว gap ราคาพวกนี้ขึ้นมา มันจะเป็นการตั้งราคาหรือว่าเป็นการเซตตัว FVG ขึ้นเราให้เราเนี่ยแบบอัตโนมัตินะ เป็นการเซตขึ้นมาแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น FVG FVG นะครับ ก็จะเป็น FVG เห็นไหมครับ ก็จะเป็น FVG ที่มันมีการเปิดโครงสร้างมาให้แบบนี้ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะ เอาไปใช้ได้เลย เราไม่ต้องมานั่งเขียนให้งงครับเนี่ย อย่างเนี้ย gap ช่องว่างก็เด้งขึ้นมาเลย ที่เป็นตัว FVG ของเรา ใช้ได้ทุก time frame เลย แต่ว่าการดูเราก็จะมาไล่ดูตั้งแต่ time frame ใหญ่ๆครับ ที่เป็นพวก FVG ที่แบบเป็นแรงมีการกระโดด gap เป็นช่องว่างราคาที่มีการรอเติมเต็มนะครับ อย่างเช่นพวกนี้ครับ หรือถ้าดูอีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือนออเดอร์ที่มีออเดอร์การเข้าซื้อแบบค่อนข้างเยอะ ก็จะเกิดช่องว่างตัวนี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็น volume มีทั้ง order buy order sell ที่รวมกันอยู่ในตัว FVG นะ ก็จะเป็นโครงสร้างของราคาที่เป็นทั้งขึ้นและลงนะครับ แล้วพอได้ FVG แบบนี้มาเราจะใช้งานยังไงร่วมกับตัวโปรแกรมที่เรามีอยู่ล่ะเราจะใช้ยังไงเราก็ ตีเส้นเหมือนเดิมครับ ตีเส้นเหมือนเดิมเลย ลักษณะของการเทรด ของผมเองนะครับเราก็จะทำการตีเส้น trend line ขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับตีหัวแล้วก็ตีท้ายแบบนี้ครับที่เป็นแท่งของวันก่อนหน้านะครับหรือว่าของเมื่อวาน พอเราได้แท่งแบบนี้มาปุ๊บเราก็จะดูว่าโครงสร้างตอนนี้เป็นยังไง โครงสร้างของ4ชั่วโมงเป็นยังไงเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัว gap ของราคาอยู่ gap ของราคานี่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามี FVG ที่มีการตีขึ้นมาให้อัตโนมัติใน time frame ที่เป็น4ชั่วโมง พอเราได้ราคากรอบราคาเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ร่วมกันกับตัวเส้น EMA เส้น EMA ด้วยนะครับ เส้น EMA ของเราก็คือ EMA 24 ตรงนี้นะครับ ใช้ร่วมกัน 3 อย่าง ก็สามารถที่จะ confirm ได้อีกแบบหนึ่งนะตอนนี้ราคาได้ทำการลงมา test ที่ ช่องว่างที่เป็น FVG แล้วนะครับตอนนี้ ดูที่ว่าเขาจะสามารถที่จะทะลุลงไปด้านล่างได้ไหมถ้าทะลุไม่ได้แสดงว่ามีการลงมาเติม แค่ครึ่งเดียวนะแล้วก็อาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไป จังหวะที่เราจะเข้าซื้อแบบนี้เราจะทำยังไงเรามาดูกันว่าตัว time frame เล็กๆตัว FVG เราจะเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะมาดูกันครับ จังหวะที่มีการขึ้นมาแล้วก็กระชากลงมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะมีการ เปิดเป็นช่องว่างมาให้เราแบบนี้ ที่เป็นสีแดง นะครับ ที่เป็นสีแดงคือเป็นตัวช่องว่าง FVG ที่มีการเติมเต็ม volume เข้ามา แต่เมื่อไหร่ที่มีการทะลุแท่งก่อนหน้าอย่างเช่นตัว FVG ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย FVG ตัวนี้จะโดนทำลายไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วครับเพราะตัวนี้จะใช้งานได้แค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นถ้าตัวออเดอร์มีการเติมเต็มมีการ match ของราคาเรียบร้อยแล้วตัว FVG จะเกิดการสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อรองรับราคาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเราก็จะดูว่าโครงสร้างของราคามีการปิด gap ได้สมบูรณ์เพราะอะไรครับเพราะโครงสร้างของราคาตรงนี้มันมีการเปิด gap ห่างไว้อยู่เป็น gap แบบกระโดดข้ามนะครับดังนั้นมันจำเป็นจะต้องลงมาปิด gap เพื่อจะไปต่อหรือว่าจะลงต่อแบบนี้ครับไม่งั้นราคามันจะไม่สมบูรณ์แล้วก็ กลไกของตลาดก็จะไม่สมบูรณ์ครับ จากนั้นเรามาดูจังหวะในส่วนของการเข้าซื้อเข้าขายของตัว FVG เองนะครับเนี่ยสังเกตดูว่าเขาก็จะทำโซนขึ้นมาเหมือนแบบเป็นแนวรับแนวต้านให้เราหรือเป็นกึ่งๆ order block แต่ order block ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เหนือกว่า อย่างเงี้ยครับอย่าง order block บางคนก็จะเห็นตรงนี้ครับเป็น order block แต่ FVG เองจะเป็นช่องว่างระหว่างตัวราคา order block นะครับก็จะ แตกต่างกันเล็กน้อยถ้าบางคนเนี่ยถนัดเรื่องของ order block เนี่ยเราก็จะมาดู order block ที่อยู่ตรงกึ่งกลางเขาก็ได้ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็น order block ของราคา อย่างเช่นตัวนี้ครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น order block ครับ แต่ถ้าตีขึ้นมาเนี่ยเราก็จะงงอาจจะงงได้ครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าตรง order block พวกนี้ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว FVG นี่แหละ แต่ว่าลักษณะของ เป็น order นะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวก order ที่มีการบล็อกราคาไว้หรือว่ามีการซื้อขายกันเยอะตรงนี้ครับ มีทั้งซื้อทั้งขายซื้อทั้งขายซื้อทั้งขายพวกนี้ครับ แต่จังหวะที่มีการเปิด gap แบบนี้ขึ้นมาคือ จังหวะแรงขายแบบนี้มันชนะแรงซื้อ มันก็เลยเปิด gap ขึ้นมาแบบนี้ ยิ่งจังหวะแรงขายแบบนี้นะครับชนะแรงซื้อได้มากครับ มันก็จะเปิด gap ได้กว้างขึ้น อันนี้คือลักษณะของการดู FVG นะ ตอนนี้ตัวโครงสร้างเองตัว 15 นาทีมีการทำตัวเหมือนจะวิ่งขึ้นมาชนตัว gap ราคาที่อยู่ด้านบน เพราะอะไรครับ เพราะว่าด้านล่างเองเรามาดูว่าโครงสร้างแบบนี้เนี่ยมีการลงไปชน FVG ที่อยู่ด้านล่างไหม มาดูกันนะครับ ตัวแท่ง 4 ชั่วโมงเป็นยังไงเห็นไหมครับ ตัว 4 ชั่วโมงก็จะเหมือนแบบ confirm ให้เราเนาะว่ามีการแตะแล้วนะ มีการแตะ FVG แล้วนะครับ แต่ FVG ตัวนี้ยังไม่ได้โดนทำลาย แต่มีการสร้างขึ้นมาใหม่จากตัว volume ที่ขึ้นของเมื่อวานนะครับ ปกติแล้วตัว volume ตัวนี้จะต้องโดนตัดทิ้งไป แต่ว่าหลังจากที่มีการลงมา test แล้วเนี่ยนะครับมีแรงซื้อหนุนขึ้นมาทำให้ FVG เกิดแท่งใหม่ขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่โดนทำลาย เพราะยังไม่สามารถทะลุแท่ง FVG ลงมาได้นะครับ ดังนั้นยังมองว่าตัว FVG เนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่ หลังจากที่ดู trend line หลักแล้วเนี่ยมันเป็น trend line ที่เป็นขาขึ้น เห็นไหมครับว่าเป็นขาขึ้นมาแรงๆ แล้วลงย่อลงมา ถ้าเป็นในส่วนของ Fibo เองเนี่ยไม่น่าจะเกิน 61.8 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เกินนั้น สามารถตีดูได้นะครับ Fibo ก็คือยังสามารถที่จะเอาอยู่ไม่สามารถหลุดลงมาเป็นเทรนได้ หลังจากที่เราวิเคราะห์กันแล้วว่าเราจะทำการ เข้าซื้อเข้าขายตรงไหนเนาะเรามาดูว่าตอนนี้มีการปิดแท่งในส่วนของ 30 นาทีเป็นแท่งแบบไม่มี volume แหละ สังเกตดูว่าแท่งนี้ไม่มี volume เพราะอะไรครับ อาจจะเกิดจากราคาที่วิ่งลงมาแรงๆ แล้วก็รอที่จะทำการ take off ขึ้นไปข้างบนก็เป็นได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดู volume ที่เป็น 5 ถึง 15 นาทีเพื่อ confirm ว่าเขาจะไปต่อ ที่เขาเกิดแท่งตัวที่ไม่มี volume เมื่อกี้เนี่ยคือมีการหักล้างกันครับ ก็คือมีทั้งกระชากลงมาแล้วก็ขึ้นทันทีในจังหวะนี้พร้อมๆกัน พอลงมาภายใน 15 นาที แล้วก็ขึ้นไปภายใน 15 นาที volume แท่งเท่ากัน ก็เลยกลายเป็นแท่งแบบรูปกากบาท นะแต่ตอนนี้ รอ confirm ว่าเขาจะสามารถที่จะวิ่งลงไปหรือว่าจะทำการขึ้น นะ ตัวนี้คือตัว FVG ก็ รอดูว่าโครงสร้างของราคาเป็นแบบไหน แต่หลังจากที่เขาลงมา test แล้วตัว ราคาเองเนี่ยมีการ บล็อกราคาไว้อยู่แล้วนะครับ บล็อกราคาไว้อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะ ดูโครงสร้างตรงนี้ได้ อย่างเช่นนี้ครับที่เขาลงมา test FVG แล้ว แต่ไม่ผ่าน จะดูว่าตอนนี้ 11.8 4.58 ดูว่าโครงสร้างตัวนี้จะสามารถที่จะผลักดันราคาขึ้นไปได้ไหม เพราะเขาลงมาได้ ประมาณ 6 แท่งนะครับที่เป็นแท่ง volume จริงๆ หลังจากนั้นก็มีการปิดแท่งเขียวแบบนี้นะครับ มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น แต่การที่เขาจะชนะแท่งก่อนหน้าได้ก็จะเป็นตัว confirm ให้นะครับว่าแท่งนี้สามารถที่จะชนะแล้วสามารถที่จะยืนเหนือได้ ก็คือแท่งนี้ครับ แท่งนี้ถ้ามีการชนะแท่งก่อนหน้าทั้ง 3 แท่งนี้ แล้วสามารถยืนเหนือตรงนี้ได้ครับ ก็มองว่าสามารถที่จะทำให้ราคาเนี่ยมีการผลักดันขึ้นไปได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น แท่งแดงแบบเรียงเรียงกันลงมาเลย ก็คือเป็นลักษณะของ clean traffic ที่หลาย ๆ คนจะรู้ว่าถ้ามีการลงมาแบบรุนแรง ก็สามารถที่จะเด้งขึ้นได้แบบรุนแรงเช่นกันนะ อันนี้ก็เอาไปสามารถที่จะวิเคราะห์ร่วมกันกับการดูโครงสร้างของราคา การดู price action ของราคาหรือว่าแท่งเทียน การชนะแท่งก่อนหน้าหรือการ CHoCH การ CHoCH ก็คือมีการชนะ แท่งที่ลงมาก่อนหน้าแล้วแบบนี้นะครับ จุดที่มีนัยยะสำคัญก็คือจะเป็นจุดนี้ครับที่ รอการ confirm ว่าสามารถที่จะยืนเหนือตรงนี้ได้ไหม แต่ถ้าสามารถยืนเหนือได้มีโอกาสที่จะผลักดันราคาขึ้นไปได้สูงขึ้นครับ เพราะตอนนี้volume การเทเนี่ยเหมือนจะเบาบางลงแล้วก็น้อยลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะรอในส่วนของการยืนยันของ เส้น price action ที่เป็นตัวแท่งเทียนเป็นหลัก ลักษณะของ volume ที่เป็น ใหญ่ยาวเนื้อแน่น พอเจอใหญ่ยาวเนื้อแน่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ เข้าได้ปลอดภัยครับเนี่ยตัวเนี้ย รออีก 5 นาทีถ้ามีการปิดเหนือแท่งตรงนี้ได้นะครับ และเป็น volume ที่แบบสวยๆนะครับ โครงสร้างสวยๆ จะมองว่า มีการปรับตัวขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้เราสามารถที่จะออกออเดอร์ได้สบายๆเลย โดยการใช้ร่วมกับตัว FVG ในวันนี้นะครับ เป็นไงครับ เทคนิคง่ายๆในการสร้างกำไรจาก FVG บวกกับตัวเส้น EMA และเส้น Support Resistance นะครับ ตัว Support เราหายไปไหน อันเนี้ยไม่มีตัวเส้น Support ใช่ไหมครับ ใช้ตัว Support Resistance ร่วมด้วยนะครับ เมื่อกี้น่าจะโดนลบไป ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Support Resistance Dynamic นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมาครับ เนี่ยครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็น เป็นราคาแบบนี้ที่เป็นบล็อกราคา ก็จะเป็นลักษณะเหมือน ช่วยกรองอีกชั้นหนึ่งนะกรอง 3 ชั้นดีกว่ากรองชั้นเดียวถูกไหมครับ บางคนไปดูแค่หน้าเดียวดูแค่ตัว volume หรือว่าไปดูแค่trend line อย่างเดียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนหลอกได้ แต่บางคนก็มีครับใช้มากเกินไปก็มีนะใช้บางทีเป็น 5 ตัวหรือ 10 ตัวเนี่ย วิเคราะห์ ก็มีครับ แต่ถามว่ากว่าจะได้จุดเข้าอ่ะเหนื่อยครับ <laughs> คนที่วิเคราะห์ก็เหนื่อยกลายเป็นกว่าจะได้ออกออเดอร์ออเดอร์แม่นก็จริงแต่ว่าช้ากว่าราคาจะออกออเดอร์ได้เนี่ยก็จะไม่ทันนะครับบางทีวิ่งไปได้ครึ่งนึงแล้วค่อยได้ออเดอร์นะครับ แต่เนี้ยคือเราใช้เทคนิคการดูแบบง่ายๆ แล้วก็ดูโครงสร้างตัวราคาที่แบบเป็นมาตรฐานเป็นราคาปัจจุบันนะไม่ใช่เป็นราคาแบบย้อนหลังนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้ทันท่วงที แล้วก็ทำกำไรได้ ในจังหวะนั้นได้เลยนะถ้าจังหวะแบบนี้ อีก 2 นาที ถ้ามีการยืนเหนือแท่งตรงนี้ได้เนี่ย ก็รอเขาขึ้นมาทำลายตัว FVG ตัวนี้ครับ ถ้ามีการขึ้นมาเจาะได้เมื่อไหร่ แสดงว่าตัว FVG โดนทำลายแล้วสามารถที่จะผลักดันราคาขึ้นไปได้ ถ้าเป็นโครงสร้างตัวใหญ่ล่ะ ลองมาดูซิ ก็มีการเปิดตัว FVG ที่เป็นแนวรับไว้ให้ มีการเขาเรียกว่าเป็น volume เข้าซื้อมาดันราคาช่วย เนี่ยพอมี volume เข้ามาดันปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่ทำให้ราคาเนี่ยผลักดันขึ้นไปได้ อันนี้เป็นเหมือนจิตวิทยาหมู่นะครับ ถ้าเห็นแท่งเขียวๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะ follow ตามกัน จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ยิ่งในช่วงของตลาดอเมริกายังไม่ได้เปิดนะครับ เป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแบบนี้ก็สามารถที่จะขึ้นได้ง่ายครับ ไม่ค่อยโดนแบบกระชากลงมาเท่าไหร่ ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นตามแบบโครงสร้าง เป็น sideway up sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้แบบขึ้นไปแบบรุนแรงเท่าไหร่ อาจจะขึ้นไปแล้วลงมาพักตัวแป๊บหนึ่งก็ขึ้นไปต่อ เราดูที่ตัว 5 นาทีเราว่าเป็นยังไงครับ 5 นาทีสามารถที่จะชนะได้ไหม ถ้าชนะไม่ได้ก็มีการลงกลับมาเพื่อลงมา test ด้านล่างก่อน ถ้าชนะไม่ได้นะครับ อีก 40 วินาทีเนี่ย ถ้าไม่ชนะแท่งนี้ยืนเหนือไม่ได้ เขาก็จะมีการปรับตัวลดลง อาจจะทิ้งแดงลงมา แล้วก็มา test ไส้ด้านล่างก่อน แล้วก็จะปรับตัวขึ้นไปใหม่ ถ้าจะขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเป็นลักษณะของ volume เล็ก ๆ แบบนี้ จังหวะนี้คือยังไม่มี volume เข้ามาดันตลาดนะครับ มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ย จะไปเจอ volume ใหญ่ๆที่อยู่ข้างบนเนี่ย ก็จะลงไม่ได้ เพราะว่า volume มันไม่ balance กัน อาจจะต้องมีการทิ้งดิ่งลงมาเพื่อเก็บแรงเก็บ volume ก่อน จากนั้นมารอ แรงซื้อมาหนุนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ราคาเนี่ยสามารถที่จะผลักดันราคาขึ้นไปได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัว FVG ที่เปิด gap ขึ้นมาให้ตอนที่เป็น 15 นาทีใช่ไหมครับ มันเล็กนิดเดียวครับ เพราะว่ามีแรงซื้อเข้ามานิดเดียว ก็ไม่สามารถที่จะผลักดันราคาขึ้นไปได้ ดังนั้นเขาจะต้องลงมาทำการกระชากราคา กระชากราคาลงมาเพื่อ หาราคาเติมเข้าไป เพื่อให้สู้กับ FVG ที่อยู่ข้างบนได้ สังเกตดูถ้า FVG ตัวเล็กก็จะขึ้นไปชนะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ได้นะครับ ดูตัวอื่นครับที่เป็น 30 นาทีเป็นยังไง 30 นาทีเนี่ย FVG อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวเล็กนิดเดียว ตัวนี้ยังไม่มี FVG ตัวใหม่เด้งขึ้นมาช่วย ราคาก็จะมีการผลักดันราคากันอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เขามีการชนะตัว FVG ที่เป็นสีแดงแบบนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ก็ตัวเล็กข้างบนก็จะโดนทำลายได้ง่ายครับ เนี่ยครับ อันนี้ชนะได้เนี่ย ถ้ามายืนเหนือตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จิ๊บจอยครับกระชากขึ้นไปถึงนี่เลย ในส่วนของโซนที่เป็น อย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับ ที่เป็นกรอบโซนแบบนี้ครับ กรอบกว้างๆแบบนี้ โอเค อันนี้จะเป็นเทคนิคการใช้งาน FVG แล้วก็การใช้งานร่วมกับตัว Support Resistance และเส้น EMA 24 ของเราครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดแชร์คลิปข้อมูลดีๆแบบนี้ ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ